สวัสดีครับ ผมนายจิรายุษ อาทวิมลเลขที่ 5 สฟก2ทวีครับ วันนี้จะมานำเสน้อวิธีการต่อเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะครับ
โอ
อุปกรณ์ของเราจะมี magnetic นะครับ รีเลย์เซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะ
กาเล่นนี้กายิงง่ายกว่า
switching แล้วก็เบรกเกอร์นะครับ โอเคครับ อันดับแรกเรามาดู
ยิงรอเลยมึงเห็นหัวมันอยู่อะ
สายของเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ สายของเซ็นเซอร์จะมีสีขาว สีแดง สีดำนะครับ สีแดงกับสีขาวสีแดงนี่เป็นไฟบวก
เออออกเองเออ
สีดำเป็นไฟลบ ส่วนสีขาวเป็นสาย COM นะครับ สาย control ต่อไปเราจะเริ่มวิธีการต่อ
ไม่คมเลยวะ
เริ่มจากเบรกเกอร์จ่ายให้กับ switching ก่อนนะครับ
จริงๆจริงแล้ว อันนี้เราพ่ายแพ้
ไปสายดีกว่า
ข้างบน นึกว่าอยู่ข้างล่าง ไป
ไปครับ เซ็นเซอร์ แดงจ่ายบวกดำจ่ายลบนะครับ
ต้องบุกลูก
แดงจ่ายบวกดำจ่ายลบ
มาแล้ว
ต่อไปครับรีเลย์ครับ เราจะใช้หน้าสัมผัส NO นะครับ ก็คือผมจะใช้ในเป็น 5 กับ 9 นั่นเองครับ 5 กับ 9 เราจ่ายไฟ ขา 5 ก่อนนะครับ
อื้อหือชิบหายแล้วขึ้นตึกมากี่ชั้นเนี่ย
ยังไม่เห็นไม่มี
เปิดแอร์ก็ได้มั้งเพื่อน
ยังไม่เห็นเส้นเลย
จ่ายไฟไปที่
เดี๋ยวไม่กินเส้น
ขา 5 แล้วก็ออกจาก 5 ออกจาก 9 ครับ มาหาแม็ก ไม่ค่อยจะอยู่ครับ จังหวะนี้ แล้วก็ออกจากคอยแม็กกับนิวตันครับ
มาไม่มา
ไปในส่วนของเซ็นเซอร์ครับ
ไม่อยู่บ้าน
เราจะทำการจ่ายไฟ บวกให้กับ
เออ
ขารีเลย์13 14 นะครับ เราต้องดูด้วยครับว่า 13 เป็นไฟลบหรือว่าเป็นบวก
พี่เอาไปฝากร้านค้าแล้ว
ในที่นี้ 14 เป็นไฟบวกครับ เราก็จะจ่ายไฟบวกให้กับขา 14 ของรีเลย์
บอกจ่าย ครับครับ แต่ ร้านค้าร้านที่เขามาเลยครับ ได้ครับ บอกเขาว่าเก็บนู้นก่อนเดี๋ยวเจ้าของเขามาจ่ายก่อน ครับ
ขา 14 นะครับ
อะไรนะครับ ชื่อเบนซ์ครับ
ต่อไป 13 ขา
ครับ
13 นี้จะเป็นขาที่เส้นสีขาวของเซ็นเซอร์มาต่อครับ
แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเขามาจ่าย
เฮ้ยอีกตัวเว้ย อยู่นี้ตัวไหนฝั่งนู้น ตรงนี้ไหน
โอเคครับ เราจะทำการจ่ายไฟนะครับ
นี่ตัวไหน
ไม่มีโลหะนะครับ ผ่านเข้ามาในเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์จะทำงานนะฮะ อ๋อ สายหลุดพี่ สักครู่ครับ โอเคครับ นี่ครับ เมื่อมีโลหะผ่านตัวเซ็นเซอร์ครับ แม็กจะทำงาน การนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ